เรามาพูดถึงการออกเสียงให้ชัดเป๊ะเวอร์ก่อนนะครับ ก็คือ keep ไม่ต้อง keep ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอามือมาอยู่ข้างหน้าปากนะครับ แล้วก็ keep ให้มีการพ่นลมออกไปนิดเดียวจากตัว P นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า keep อย่างที่บอกนะครับ โอ้โห น้ำลายกระเด็นนะฮะ <laughs> แต่นิดเดียว keep keep
Keep.
keep นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้คำนี้ในความหมายว่าอ่ารักษาอะไรไว้นะครับ หรือว่ารักษาสภาพเดิมของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเอาไว้นะครับ เช่น ถ้าเราบอกว่า we cuddled together to keep warm
เรากอดกันไว้จะได้อุ่นๆค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับ ก็คือรักษาความอบอุ่นเอาไว้นะครับ ถ้าแปลตรงตัวนะครับ จะได้เข้าใจ keep นะครับอ่าหรือถ้าบอกว่าเปิดไฟไว้นะครับ ก็คือ keep the light on keep the light on
อืม ค่ะ
keep the light on turn on the light and keep it on นะฮะ turn on the light and keep it
เปิด ไฟแล้วก็เปิดทิ้งไว้
อ่าถูกต้องนะครับเปิดทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นประตูก็คือ keep
Keep the door open.
ถูกต้อง keep the door open นะฮะหรือถ้าเป็นเปิดคอมไว้
อืม ค่ะ Keep the computer on.
อ่าถูกต้อง keep the computer on นะครับ turn on the computer and keep it on ก็คือเปิดคอมไว้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องปิดนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าได้ยิน keep off keep off keep off อย่างนี้นะครับ ก็คืออย่าเพิ่งไปเหยียบนะครับ หรือว่าอย่าไปเดินบนอะไรสักอย่าง เช่น keep off the grass keep off the grass ก็คือ
อย่าไปเหยียบหญ้า
อ่าถูกต้องนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็น keep your hands off me
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
ถูกต้องนะครับนะพูดด้วยพลังนะครับว่า
ค่ะ
keep your hands off me นะครับเอากล้องนี้นะครับ เตรียมตัวนะครับ อย่ามาแตะต้องฉัน keep your hands off me หรือถ้าจะแบบมีอารมณ์มากกว่านี้นะครับ keep your dirty hands off me นะฮะ อย่าเพิ่งเอามือสกปรกมาแตะตัวฉัน โอ้โห
Then keep your hand off my girlfriend.
โอ้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปแตะต้องแฟนของฉันนะฮะแต่ไม่ใช่คำว่าฉันแน่นอนนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นกออูนั่นเองนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าบอกว่า I kept my coat on because it was cold นะครับ
อ๋อ ฉันใส่เสื้อหนาวไว้เพราะว่ามันหนาว
ถูกต้องนะครับ I kept it on นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ถอดนะครับ เพราะว่ามันหนาวนะครับ I kept my coat on นะครับ coat ก็คือเสื้อกันหนาวนั่นเองนะครับหรือ
ค่ะ เสื้อโค้ท ค่ะ
uh, I don't want to keep you waiting
ฉันไม่อยากทำให้คุณต้องรอ
อ่าถูกต้องนะครับก็คือไม่อยากให้คุณต้องรออ่า
ค่ะ
I don't want to keep you waiting. Why did you keep me waiting? ทำไมทำให้ฉันต้องรอคุณนะฮะอ่าโอเค
ค่ะ
อ่าฉันไม่มีความอดทนนั่นเองนะฮะ I don't have any patience โอเค หรืออ่าถ้าเราใช้ในลักษณะแบบว่าอ่า keep ตามด้วยกริยาเติม ing ก็จะแปลว่าทำกริยานั้นต่อ ๆ ไป เช่น keep going
ไปต่อ ต่อไปต่อเรื่อย
อ่า อ่าหรือแปลเป็นเป็นว่าสู้ๆก็ได้นะครับอ่า keep going อย่างนี้
ๆสู้ๆใช่ สู้ๆ
keep going หรือ
Keep fighting.
keep fighting ก็ได้ keep fighting สู้ต่อๆไปนะครับหรือ
ค่ะ
keep practicing your English นะฮะ
หรือว่าฝึกภาษาอังกฤษต่อไป
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
keep smiling
ยิ้มต่อไป
keep <laughs> ไม่ต้องบ้าขนาดนี้ก็ได้ครับ <laughs> หรืออ่าสมมุติเรามาถามอ่ามาลินนะครับว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว Can you keep a secret?
Yes, of course.
อ่าก็คือคุณสามารถรักษานะครับหรือว่าไม่ใช่รักษาคือเก็บความลับของฉันเอาไว้ได้ไหม
ค่ะ
นะฮะถ้าดำแบบไม่แน่ใจดูหน้าของมารินแล้วก็ดูเป็นคนแบบมีพิรุษน่าสงสัยนะครับไม่แน่ใจว่าไว้ใจได้หรือเปล่านะครับต้องถามนะครับ Can you keep a secret?
I can keep a secret.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Okay โอเค
Depend on the secret though.
โอเคถ้างั้นไม่บอกดีกว่านะฮะโอเคแสดงว่า
<laughs>
you can't keep a secret นะครับก็คือเก็บความลับเอาไว้นั่นเองนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราบอกว่า make sure you keep your promise
อืม
รักษาสัญญานะครับ keep your promise หรืออ่าสุดท้ายนะครับถ้าเป็นเก็บอะไรไว้ในสักที่นะครับสมมุตินะครับเป็นหนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะครับฉันเก็บพาสปอร์ตของฉันไว้ในที่ปลอดภัยประมาณนี้นะครับก็คือ
สัญญา ค่ะ
I keep my passport in a safe place. I keep my passport in a safe safe place
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับหรือสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้บอกสุดท้ายแล้วนะอันนี้สุดท้ายจริงๆนะ <laughs> บอกว่า I'm gonna keep this ฉันจะเก็บอันนี้เอาไว้นะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
I'm gonna keep this.
I'm gonna keep your money.
No, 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 that's my money. Give me my money. You can't keep my money.
I can keep it for you.
All right, keep it, keep it. I don't care. I don't care. Keep my money.
<laughs> คุณผู้ชมคะและนั่นก็คือการใช้คำว่า keep นะคะในหลายๆกรณีอย่าลืมเอาไปใช้กันค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วคุณพูดภาษาอังกฤษได้แค่ต้องเพิ่มความมั่นใจและแก้ปัญหาให้ถูกจุดแก้ง่ายๆด้วยการมาเรียนกับอดัมครับจากประสบการณ์การสอนมากกว่า สิบห้า ปีอดัมได้พัฒนาหลักสูตรสำหรับคนไทยโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคอร์สฝึกออกเสียงฟินแลนด์อ่านว่า Finland Finland โอเคอันนี้บ่งบอกว่าจำได้ไหมอันนี้ก็เน้นพยางค์ขึ้นสูง Fin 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 พยางค์ไม่เน้น Land Land Finland Finland เหมือนกันครับชุมชนครับ community อ่านว่า community community คอร์สฝึกฟังที่เรียนได้ตั้งแต่เด็ก Good morning.
Mm.
How did you sleep last night?
Mm. And then if it's British accent, good morning. How did you sleep last night?
คอร์สวลีติดปากฝรั่ง Phrasal verbs.
I ran into my old girlfriend at the mall. It was super awkward.
<gasps> Oh crap, that sucks นะฮะเซ็งเป็ดนะฮะเจอแฟนเก่าโดยบังเอิญที่ห้างสรรพสินค้านะครับคอร์สไวยากรณ์เพื่อการสนทนา Have you ever เอาง่ายๆนะฮะเคยทำสิ่งนี้มาก่อนไหม Have you ever do did done ฮ่าฮ่า Have you ever done this before? Have you ever done this คือตัด before ก็ได้นะฮะหรือมี before ก็ได้นะอังกฤษธุรกิจและคอร์สเรียนสำหรับองค์กร Uh, how about you tell me about your strengths?
Okay, so to begin with, I would say I'm positive and enthusiastic. And also I would say I'm on the ball and I rarely drop the ball.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวและเดินทาง All right, may I see your passports?
Here you are.
Okay, Mister Robinson, your flight departs at quarter after two. Do you have any luggage to check?
Yes, we've got two suitcases.
รับรองว่าทุกคอร์สของอดัมเรียนสนุกเข้าใจง่ายจำได้ไว และที่สำคัญนำไปพูดได้จริงแน่นอนครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ I'll see you in class.
Now do what you do.